พลังงานเดือนธันวา สองพันยี่สิบสี่ และของขวัญทางจิตวิญญาณของคุณ ลาก่อน เราคือสภา Arcturian เรายินดีที่จะติดต่อกับคุณทุกคน เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ให้ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับพลังงานของคุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ และประสบการณ์ที่คุณจะมีกับพลังงานสำหรับเดือนธันวาในปี สองพันยี่สิบสี่ คุณกำลังเข้าถึงของขวัญและความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณได้อย่างมากขึ้น ในขณะนี้เนื่องจากมีการเร่งการขึ้นสู่สิ่งที่เราเรียกว่ากลุ่มตื่นรู้ เมื่อคุณยังคงเข้าสู่เดือนธันวา คุณจะค้นพบว่าคุณมีของขวัญได้รับอย่างล้นหลา มีเกียรติและขยายตัว และสำหรับผู้ที่ยังเข้าถึงพรสวรรค์และความสามารถทางจิตวิญญาณของพวกเขาแล้ว พวกเขาจะมาหาคุณในทางมหัศจรรย์มากมาย แน่นอน คุณมักจะมีบทบาทในการรับพลังงานที่นำเสนออยู่เสมอ ดังนั้นเราจึงแนะนำให้คุณทำให้ตนเองพร้อมใช้งานกับพลังงานของเดือนธันวา โดยการสงบจิตใจของคุณหลับตาและเรียนรู้จากมัน ให้พวกเขาเข้ามา ปล่อยให้พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาทำตามธรรมชาติ และปล่อยให้ตนเองมีอยู่ตามธรรมชาติในสภาวะสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น มันเป็นธรรมชาติสำหรับคุณที่จะอยู่ในสภาวะสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น และพลังงานมาถึงตลอดทั้งปี เพื่อช่วยให้คุณค้นหาสภาวะสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นของคุณ พลังงานมาถึงแล้ว เพื่อช่วยให้คุณปลดปล่อยตนเอง จากทุกอย่างที่ทำให้คุณจากการอยู่ในสภาวะที่สั่นสะเทือนที่สูงขึ้น ตอนนี้คุณได้รับโอกาสจากการเติมเต็มพื้นที่เหล่านั้น ช่องว่างเหล่านั้นที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โดยสิ่งที่คุณได้รับการล้างด้วยพลังงานเดือนธันวาเหล่านี้ ซึ่งเกี่ยวกับการพาคุณเดินทางของการเข้าสู่การเร่งความเร็วที่คุณต้องการจะมี ตอนนี้แน่นอนคุณจะไม่ขึ้นไปคนเดียว จะเป็นประสบการณ์กลุ่ม คุณจะยังคงรู้สึกเชื่อมโยงกับส่วนรวมที่คุณเป็นส่วนหนึ่ง และดังนั้นคุณจะไม่กระโดดไปข้างหน้ามากไป มากจนเกินไป จนกว่าคุณจะกลายเป็นไม่สามารถเข้าถึงได้กับทุกคนที่คุณค้นพบเจอ คุณ คุณจะสามารถติดต่อกับเพื่อนๆของคุณ และยกพวกเขาขึ้นกับคุณได้เสมอ นี่คือการเดินทางของความสามัคคี การรวมของสติสามัคคี ไม่ใช่ของการแตกแยก และดังนั้นในขณะที่คุณต้องลุกขึ้นเกินระดับของสติที่จะขึ้นไปในวิธีที่มีสตินี้ที่คุณเป็นคุณไม่ได้ถูกกำหนดให้ทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลัง คุณอยู่ที่นั่นในฐานะผู้ช่วยเหลือ ในฐานะผู้นำ ในฐานะนักไฟ และคุณจะพบว่าของขวัญแห่งความเคารพการเยียวยา การช่องและความรู้ทางจิตวิญญาณ ทางจิตและใช้งานง่ายคือสิ่งที่คนรอบข้าง คุณต้องการให้คุณเพื่อรักษาเพื่อการให้อภัยและปลดปล่อยตัวเองจากพลังงานการสั่นสะเทือนที่พวกเขาได้รับความบันเทิง ในความคิดของพวกเขา ดังนั้นคุณสามารถเข้าถึงของขวัญและความสามารถของคุณที่จะให้บริการที่ยิ่งใหญ่ขึ้น และช่วยให้มนุษยชาติที่เหลือเข้าร่วมคุณในการเดินทางของการขึ้นสู่อย่างมีสติและหนึ่งที่ถูกเร่งขึ้นโดยสถานการณ์ที่มีอยู่บนโลก ซึ่งจะนำคนที่จะบินขึ้นโดยธรรมชาติ เหนือความสับสนวุ่นวาย สงคราม การเหยียบเชื้อชาติ ความเกลียดชัง ความหยาบคาย อะไรก็ตามที่คุณเห็นรอบตัวคุณ ที่อาจลากคุณลงไปในหลุมแห่งความสิ้นหวังกับมัน แต่นี่คือโอกาสที่คุณได้รับที่จะเป็นแสงสว่างในเผชิญหน้ากับมันทั้งหมด เพื่อสิ่งที่เป็นแสงสว่างและความรักภายใน แต่ละบุคคลอาจถูกส่งถูกส่องแสงสว่าง และคนคนอื่นๆอีกมากมายอาจร่วมเดินทางอย่างมีสติในการขึ้นสู่การมีสติ เราคือสภา Arcturian เรายินดีที่จะติดต่อกับคุณทุกคนครับ ฝากช่องน้อยๆด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็หากข้าพเจ้าสื่อสิ่งใดผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีเหลาหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัจจุสี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญากับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุข เจริญธรรม ขอบพระคุณครับ